ทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิป และก็ภาพนิ่งในวิดีโอในคลิปเดียวกันนะคะ เราวันนี้ ครูฟ้าใช้ CapCut นะคะ เราไปดาวน์โหลด CapCut มาแล้วเราก็มาเจอหน้านี้นะคะ ก็มาที่บวกโปรเจกต์ใหม่บวกเข้าไปเลยค่ะ แล้วเขาจะมีให้เราเลือกวิดีโอหรือรูปภาพนะคะ เราสามารถเลือกวิดีโอที่เราจะใช้ถ่ายทำได้เลย นี่นะคะ เลือกมานะ เลือกรูปมาเลือกวิดีโอเลือกคลิปมา 1 หรือ 2 3 หลายคลิปที่เราต้องการได้เลย หรือเราจะเพิ่มภาพนิ่งนะคะ เราก็มาที่รูปภาพค่ะ รูปภาพเสร็จนะคะ เราก็เลือกเลยค่ะว่าเราจะใช้รูปภาพไหนมาประกอบต่อกับคลิปของเรานะคะ ครูฟ้าเลือกภาพนี้หรือจะ 2-3 ภาพก็แล้วแต่เราเลยเลือกได้เลยนะคะ เราก็มาที่บวกเพิ่มนะคะ บวกเพิ่ม บวกเพิ่ม แล้วเราก็มาลองเล่นดูเลยนะคะ มาลองเล่นดู ครูฟ้าอยากจะให้คลิปนี้นะคะไวครูฟ้าก็มาที่ความเร็วด้านล่างนะคะ ดูด้านล่างจะมีคำว่าความเร็ว ก็กดมาที่ความเร็วปกติ ครูฟ้าอยากให้คลิปเร็วครูฟ้าก็มาที่ 2x นะคะ 2 เท่า ก็กดถูกเร่งคลิปเนาะ อันนี้แล้วก็ ดูคลิปไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นี่ก็คือภาพนิ่งนะคะที่เราเลือกเราจะเลือกกี่ภาพก็ได้ถ้าปกติภาพนิ่งเขาจะให้อยู่ที่ 5 วินาที เราสามารถให้ลดเหลือกี่วินาทีก็ได้นะคะ เหลือ 2-3 วินาทีก็ได้ครูฟ้าก็จิ้มมาที่กรอบ แล้วก็มาที่แบ่งแยกนะว่าเราจะเลือกเอาเท่าไหร่ สัก 2 วินะคะ ก็กดแบ่งแยกเสร็จ แล้วเราก็มากดที่เราจะเอาทิ้งกดให้เป็นกรอบขาว แล้วเราก็มาที่ลบ นี่เราก็จะได้คลิปแล้วนะคะ มีภาพนิ่งด้วย แล้วก็มีคลิปด้วย ถ้าบางคนอยากจะ ใส่ภาพตัวเองในคลิปนะ เราก็สามารถทำได้ เรามาดูแถบข้างล่างนะคะ ก็จะมีคำว่า overlay นะคะ มีคำว่า overlay เราสามารถเพิ่ม คลิปหรือจะเพิ่มเป็นภาพนิ่งหรือคลิปก็ได้นะอยากครูฟ้าจะเลือกคลิปตัวเองมานะ เลือกคลิปตัวเองมาสักคลิปเพื่อประกอบกับวิดีโอ เลือกมาเสร็จก็เพิ่ม แล้วก็ มาดูด้านล่างนะคะ แถบด้านล่างจะมีคำว่าลบพื้นหลัง กดเข้ามาที่ลบพื้นหลัง ก็รอเขาประมวล ให้ได้ 100% ลบพื้นหลัง 100% แล้วนะคะ เราก็สามารถ มาเลื่อนรูปเรานะคะ ยืดได้ขยายได้เลยว่าเราจะ จัดรูปตัวเองไว้ตรงไหนคะ เราก็เพย์ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีเรา ในคลิป ของเราด้วย แล้วเราก็จะประกอบภาพนิ่งก็ได้นะคะ เอาภาพนิ่งใส่มาแล้วลบพื้นหลังเหมือนนี้ก็ได้นะคะเมื่อเราทำเสร็จโครงการนะคะ เราก็บันทึกได้เลยนะคะ มุมขวาด้านบน แล้วก็ส่งออก ส่งออก 100% เราจะแชร์ไปตามแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้ หรือถ้าเราไม่แชร์เราก็กดคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ ถ้าเราจะแชร์ไปเราก็แชร์ไป TikTok นะคะ ถ้าเราจะแชร์ TikTok เราสามารถแชร์ได้เลย แล้วเขาจะมีลายน้ำ TikTok มานะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มีลายน้ำ TikTok นะ เราก็ดูวินาทีนะ ดูวินาทีตรงไหนที่ลายน้ำ CapCut จะหาย เราก็กดสีแดงๆแถบเลื่อนไปไม่ให้มีลายน้ำ CapCut ก็ได้นะ อย่างนี้นะ แล้วเราก็กดถัดไปได้เลย หรือเราจะเพิ่มเอฟเฟกต์ใดๆก็ตามใจชอบเราเลย ก็กดถัดไป แล้วเราก็เขียนแคปชั่นแฮชแท็กเลือกหน้าปกให้เรียบร้อยแล้วก็โพสต์ได้เลยนะคะ ครูฟ้าแม่มดออนไลน์ค่ะ